สวัสดีครับผม วันนี้ก็ทำการตรวจเช็ครถเกี่ยวคูโบต้า DC 70 คันนี้เป็นรถรองกระสอบ ปี 58 ชั่วโมงการบินอยู่ที่ 2,300 เกือบจะ 400 ชั่วโมง ฝั่งด้านคนขับ ปีนี้ปีที่ 8 ปีแล้ว แล้วก็ได้เปลี่ยน โรลเลอร์ เป็นชุดเลยครับ ซื้อมาทั้งชุด สีเทาจะเป็นของศูนย์คูโบต้าเจริญชัย ส่วนสีดำจะเป็นของนอกศูนย์ อะไรทั่วไปนอกศูนย์นะครับ เราก็จะลองใช้รวมกัน ว่าอันไหนจะทน จะพังง่ายจะพังไวกว่ากัน อันนี้เป็นสกี ของในศูนย์จะเป็นสีนี้ เราเรียกมาสีนี้ ของนอกศูนย์ก็จะมีสีเทาเหมือนกันก็มีครับ แต่เราเรียกมาสีดำ มาเราติดตามดูกันนะครับ ก็จะอัปเดตให้พี่น้อง ได้ดูกันไปเรื่อยๆครับ วิธีเช็คก็ ขึ้นแม่แรงให้ล้อลอย เราก็จะ เขย่าดู ว่าหลวมไหมถ้าอันไหนหลวม แต่ถ้าจากประสบการณ์หลวมนิดหน่อยมันก็จะใช้ได้ เกี่ยวได้ประมาณ100-200 ไร่ถ้าเป็นหลวมนิดหน่อยเราจะรู้สึกจากประสบการณ์เรา หลวมนิดหน่อยก็ใช้ได้อยู่แต่ ไม่ 100% เราก็จะเช็ค ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นซีลกันน้ำมันมาจากห้องเกียร์ เช็คว่ารั่วไหมถ้ารั่วแบบนี้ก็ เราจะถอดน็อต2ตัวนี้แล้วก็ถอดประกับออกมา งัดซีลออกเปลี่ยน สกี เราก็จะดูจาก ส่วนด้านนี้ เป็นตัวหลัก ถ้าชิดแบบนี้แสดงว่าสกีหมดแล้ว ดูก็รู้ว่า สกีจะตัวผอมลง ส่วนตัวนี้จะเป็นสกีตัวใหม่ ก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ครับ ช่วงล่างก็ประมาณนี้ส่วนล้อนำเราก็เปลี่ยนปีไก ข้างบนตู้นวดก็จะมีสกรู2เช็คตรงไหนรั่ว นั้นก็ทำการปะเรียบร้อย เพราะว่ารถหลายปี การสึกหรอก็ เยอะหน่อย สกรู2ก็จะสำคัญ เราก็จะเช็คลูกปืนตัวนี้ ตัวดอกจอก อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็จะมี ตัวดอกจอกตัวนี้ครับเราก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อย สกรู2เช็คโซ่ แล้วก็ลูกปืน อัดจระบีครับแกะฟ้าออกมาอัดจระบี ถ้ายังไม่หลวม สำคัญหน่อยก็ลูกปืนตะแกรง ลูกปืนขาตะแกรง นี่เราก็จะ ถอดออกมาเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนได้อันนี้เปลี่ยนปีกายก็ ยังไม่เปลี่ยนครับ เปลี่ยนปีกายมันก็จะได้อยู่ประมาณปี2ปี แต่ถ้าใช้งานหนักๆประมาณ 300-400 ชั่วโมงก็ปีต่อปีอาจจะแตก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกปืนพัดลม ลูกปืนพัดลมก็ประมาณถ้าเกี่ยวชั่วโมงการบินประมาณ400ชั่วโมง400กว่าๆก็แนะนำให้เปลี่ยนปีต่อปี หรือว่าถ้า เราเอาสายพานออกมาเขย่าดูถ้าไม่หลวมเราก็ทำการงัดฝาออกมาเปลี่ยน มาอัดจระบี ส่วนตะแกรงเราก็จะเช็ค ว่าร้าวไหม แล้วก็ผ้ากันข้าวรั่วเช็คให้หมดว่าขาดถ้าขาดก็เปลี่ยน ข้างในก็จะดูพวก ซีล้อม ตัวนี้ครับ ตะแกรงล้อม เช็คน้ำ ว่าหมดไหม เกลียวก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยปีกาย ก็จะใช้ได้ 3-4 ปี ส่วนด้านนี้ก็จะเปลี่ยนแค่สกีเพราะว่าลูกปืนไม่หลวม แน่นทุกตัว เฟืองขับเราก็จะสลับด้าน ถอดเอาด้านนี้สลับไปด้านนั้นเอาด้านนั้นมาใส่ด้านนี้ครับเพราะว่าให้เฟือง ที่มันสึกหรอหันมาด้านหลังเพราะว่าส่วนมากรถเกี่ยวจะเดินไปข้างหน้า มันจะหมดข้างเดียวครับแบบนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะ เหลือเยอะกว่า ส่วนดำๆที่เกียร์ก็ โดนน้ำมันหยดลงมาที่โซ่ เวลาคนขับชโลมน้ำมันหยอดโซ่ ก็จะไหลลงมาส่วนกระบอกก็มีรั่วซึมตามอายุการใช้งาน เปลี่ยนถ่ายของเหลวครับเช็ค รถอายุหลายปีก็ เช็คท่อเดินอากาศครับผมห้ามรั่ว แล้วก็ สายน้ำหม้อน้ำห้ามขาดน้ำมันเครื่องครับผมส่วนสำคัญที่สุด ของเครื่องยนต์นะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ